Football History คลิปนี้ขอเสนอส่อง 7 แข้งแจ้งเกิดมีโอกาสย้ายทีมหลังจบศึกยูโร 2024 จบลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แห่งชาติอย่างยูโรประจำปี 2024 ซึ่งก็เป็นทัพกระทิงดุที่คว้าแชมป์ไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่และนอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้วก็จะมีนักเตะหลายรายที่ร่ายลีลาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นน่าตื่นตาตื่นใจและสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับและรวมไปถึงความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพถึงแม้ทีมชาติของพวกเขาเหล่านั้นจะตกรอบไปแบบรวดเร็วแล้วก็ตามแต่ฟอร์มส่วนตัวกลับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับซึ่งนักเตะเหล่านี้ยังคง no name และอยู่กับทีมเล็กๆในระดับสโมสรพอจบทัวร์นาเมนต์แล้วพวกเขาก็พร้อมรอโอกาสไปเฉิดฉายกับทีมใหญ่แต่ว่ากันว่าครับมันก็เป็นเรื่องเสี่ยงเสมอที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีฟอร์มการเล่นหวือหวาในทัวร์นาเมนต์ใหญ่เพียงแค่ไม่กี่นัดแต่เท่าที่ผ่านมาหลายสโมสรก็พร้อมเสี่ยงทั้งประสบความสำเร็จและผิดหวังไปพร้อมกันก็มีมานักต่อนักทำให้ตลาดนักเตะที่เปิดขึ้นแล้วนั้นมันน่าจะมีทีมที่เริ่มเคลื่อนไหวแล้วกระโดดเข้าสู่ตลาดนักเตะกันบ้างครับโดยเราจะพาไปส่องนักเตะที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโรนี้กันกับคนแรกริคาโด คาราฟิโอรีแม้ว่าทัพอาซูรี่จะบอกลาเมืองเบียร์ไปแล้วตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่พ่อหนุ่มหน้ามนผมยาวคนนี้เขาสร้างชื่อเสียงเอาไว้ในฟุตบอลยูโรหนนี้ให้คนทั้งโลกได้รู้จักอย่างเต็มตัวครับเพราะมีภาพลักษณ์ที่ชวนน่าจดจำไม่น้อยทั้งรูปร่างทรงผมที่ยาวสลวยเปรียบกับตำนานกองหลังทีมชาติอิตาลีอย่างเปาโลมารินีทั้งยังมีการยกย่องว่ามีสไตล์คล้ายมารินีอีกด้วยครับและนอกเหนือจากรูปลักษณ์แล้วเขายังมีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมอีกเขาเลี้ยงบอลเติมเกมรุกได้เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายที่ออกบอลได้อย่างเฉียบขาดโดยทักษะการเป็นแบ็กซ้ายมาก่อนซึ่งดาวเตะวัย 22 ปีผู้นี้เขาสร้างชื่อกับโบโลญญาครับในฤดูกาลที่ผ่านมาถึงขนาดพาทีมอย่างโบโลญญาคว้าโควต้าไปลุยแชมเปี้ยนลีกได้ซึ่งข่าวการย้ายทีมของเขาก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลครับที่ใกล้ลงเอยที่สุดแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เราคงต้องรอดูกันต่อไปครับคนที่ 2 มาร์คเกฮี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปราการหลังที่แจ้งเกิดในเวทียูโร 2024 นี้ครับเขาทำผลงานได้ดีเกินคาดเรียกได้ว่าเป็นกองหลังที่ดีสุดของอังกฤษชุดนี้เลยก็ว่าได้ครับเขามีส่วนพาทัพสิงโตคำรามทะลุมาถึงรอบชิงโดยฟอร์มการเล่นที่ดีแล้วเขายังอ่านเกมได้อย่างดีเยี่ยมยืนตำแหน่งได้ถูกที่ถูกทางเสมอเป็นคนสำคัญที่ทำให้เกมรับอังกฤษแข็งแกร่งขึ้นและแน่นอนครับเขากลายเป็นกองหลังที่หมายปองของทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วซึ่งการกลับไปยังสโมสรคริสตัลพาเลซมันก็คงจะดูเล็กเกินไปสำหรับเขาจริงๆเพราะถ้าเขาได้ย้ายไปทีมที่ใหญ่และดีกว่าโดยองค์ประกอบต่างๆโดยรวมของทีมมันก็น่าจะยกระดับตัวเขาให้ก้าวไปเป็นกองหลังตัวท็อปๆได้ไม่ยากคนที่ 3 ครับจอร์จมิคาลตัสเซ่กองหน้าทีมชาติจอร์เจียคนนี้ก็อยู่ในข่ายที่น่าจะได้ย้ายไปทีมใหญ่แน่นอนครับเพราะเจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับสโมสรเมตทีมระดับลีกเดอร์ของฝรั่งเศสซึ่งเขาเพิ่งจะมีอายุแค่ 23 ปีเท่านั้นและด้วยผลงานที่น่าฮือฮาในยูโรหนนี้เขายิงไป 3 ประตูคว้าดาวซัลโวร่วมของทัวร์นาเมนต์ทำให้เชื่อกันว่าน่าจะมีทีมดังหลายทีมสนใจดึงตัวเขาไปร่วมทีมแน่นอนคนที่ 4 ดานี่โอโม เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แปลกครับเพราะเนื่องจากโอโมไม่เคยลงเล่นฟุตบอลระดับอาชีพในประเทศบ้านเกิดเลยหลังเริ่มต้นเส้นทางอาชีพเป็นนักเตะเยาวชนของเอสปันยอนและย้ายไปศูนย์ฝึกที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งอย่างลามาเซียและไม่สามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้จนต้องย้ายไปเติบโตเซ็นสัญญาอาชีพกับดินาโมซาเกร็บและตามด้วยอาแบไลซิกอยู่จนถึงปัจจุบันอย่างไรก็ดีครับเขาก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้คัมแบ็กกลับมาโลดแล่นในถิ่นคัมป์นูอีกครั้งหลังทำผลงานได้ดีกับทีมชาติสเปนเขาทำไป3ประตูคว้าดาวซัลโวร่วมของทัวร์นาเมนต์ทั้งที่ติดทีมมาด้วยในฐานะไม่ใช่ 11 คนแรกด้วยซ้ำครับแต่เขาแสดงให้เห็นว่ามีทีเด็ดในด้านการทำประตูและทำผลงานได้ดีเมื่อได้รับโอกาสลงสนามซึ่งนอกจากบาร์เซโลนาแล้วก็ยังมีแมนซิตี้เปแอสเชและบาเยิร์นที่มีรายงานว่าร่วมวงกันล่าลายเซ็นเขาเพราะโอโมมีค่าฉีกสัญญาจนถึง 20 กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับคนที่ 5 นิโก้วิลเลียมเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับพ่อหนุ่มคนนี้เพราะเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจทั้งที่ยังไม่มีประสบการณ์มากพอในระดับทีมชาติแต่นั่นมันไม่ใช่อุปสรรคของเขาเลยครับนิโก้วิลเลียมโชว์ฝีเท้าได้อย่างจัดจ้านจังหวะกระชากลากเลื้อยอย่างเมามันทั้งมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลเล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีมันทำให้ปีกจากแอตเลติกบิลเบาผู้นี้กลายเป็นที่ได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปครับเพราะเขาเพิ่งจะมีอายุแค่ 21 ปีเท่านั้นและมีค่าฉีกสัญญาที่ประมาณ 60 ล้านยูโรคนที่ 6 ครับชาวีซิมอนหนึ่งในเด็กปั้นลามาเซียของบาร์เซโลนาที่ถูกเปแอสเชคว้าตัวไปขัดเกลาแต่ก็แทบจะไม่ได้ลงสนามกับทีมชุดใหญ่เลยครับเขาถูกปล่อยยืมตัวไปให้ PSV ไฮโอเฟนทีมในลีกดัตช์ใช้งานก่อนจะยกระดับมาสร้างชื่อกับทีมจอมปั้นของบุนเดสลีกากับอาร์เบไลซิกเขามีส่วนร่วมกับประตูของทีมไปถึง 25 ลูกโดยตัวรุกวัย 21 ปีคนนี้เขาวาดลวดลายได้อย่างน่าฮือฮาไม่แพ้ใครในศึกยูโร 2024 นี้ครับและยังพาทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ด้วยผลงาน 3 แอสซิสต์และอีก 1 ประตูสุดสวยในนัดนั้นซึ่งการกลับมาที่ระดับสโมสรเขาหมดสัญญายืมตัวกับไลซิกและต้องกลับไปที่เปแอสเชในฝรั่งเศสซึ่งก็มีรายงานครับว่าซิมอนไม่คิดจะหวนกลับไปเล่นให้ทีมเมืองน้ำหอมอีกแล้วเนื่องจากความคิดที่ว่าเปแอสเชไม่เคยเชื่อมั่นในฝีเท้าเขาทั้งถูกปล่อยยืมตัวมาตลอดซึ่งทีมที่สนใจซิมอนก็เป็นทีมใหญ่ทั่วยุโรปครับทั้งแมนยูอาร์เซนอลและบาเยิร์นรวมไปถึงไลซิกเองก็ยังอยากยืมตัวให้เขาอยู่กับทีมต่อโดยค่าตัวของซิมอนเขาถูกประเมินไว้ที่ราว80 ล้านยูโรคนสุดท้ายครับจอร์จี้มามาดัตวิลลี่หนึ่งในผู้รักษาประตูที่โชว์ฟอร์มเซฟได้ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์แม้จะอยู่ทีมชาติจอร์เจียแต่ฟอร์มโดยส่วนตัวของเขาเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับเขามีปฏิกิริยาว่องไวตัวใหญ่แต่ล้มตัวเร็วดวลตัวต่อตัวได้ดีมีการจัดระเบียบร่างกายเซฟบอลออกไปได้อย่างชาญฉลาดและด้วยอายุแค่ 23 ปีในตำแหน่งผู้รักษาประตูเขาก็น่าจะได้มีโอกาสย้ายไปเฉิดฉายกับทีมใหญ่ขึ้นและอยู่ยาวๆแน่นอนโดยที่เขามีค่าฉีกสัญญาที่ประมาณ 35 ล้านยูโรเท่านั้นและทั้งหมดคือส่อง 7 แข้งแจ้งเกิดที่มีโอกาสย้ายทีมหลังจบศึกยูโร 2024